ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง เดือนพฤศจิกายน พระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในฮาบากุกบทที่สามข้อที่ สิบเจ็ด สิบแปด ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า แม้ต้นมะเดื่อไม่มีดอกบาน หรือเถาองุ่นไม่มีผล ผลมะกอกเทศก็ขาดไป ทุ่งนามิได้เกิดอาหารฝูงสัตว์ขาดไปจากคอก และไม่มีฝูงวัวที่ในโรง ถึงกระนั้นข้าพระเจ้าจะร่าเริงในพระเจ้า ข้าพระเจ้าจะเปรมปรีในพระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า ใจที่ขอบพระคุณเป็นสิ่งที่เปิดหน้าต่างแห่งฟ้าสวรรค์ จากที่นั่นพระพรฝ่ายวิญญาณจะไหลล้นลงมาสู่เจ้า ยิ่งกว่านั้นเมื่อเจ้ามองกลับขึ้นไปด้วยใจกตัญญูเจ้าจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของแผ่นดินสวรรค์ ผ่านช่องหน้าต่างนั้นแม้จะเป็นเพียงชั่วพริบตา ลูกที่รัก ขณะนี้เจ้ายังไปอยู่ณที่นั่นไม่ได้ แต่เจ้าสามารถสัมผัสเสี้ยวหนึ่งของบ้านที่แท้จริงของเจ้าบนสวรรค์ได้ ประสบการณ์เช่นนี้จะช่วยฟื้นฟูความหวังของเจ้าและเป็นเหตุให้เจ้ามีใจขอบพระคุณมากยิ่งขึ้นอีก แล้วหนทางชีวิตของเจ้าจะนำไปสู่ความชื่นชมยินดี ที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่รู้จบ การมีใจที่เต็มด้วยการขอบพระคุณนั้นไม่ใช่คาถาวิเศษที่จะปัดเป่าความทุกข์ยาก แต่มันคือภาษารักที่เจ้าสามารถใช้พูดกับเราอย่างสนิทสนมใจที่ตั้งมั่นอยู่กับการขอบพระคุณไม่ได้ช่วยให้เจ้าสามารถหลีกหนีจากชีวิตที่เต็มไปด้วยปัญหา แต่ในทางกลับกัน ท่ามกลางความทุกข์ยากและอุปสรรคปัญหาทั้งสิ้นทั้งปวงนั้น ใจของเจ้าจะเปรมปรี อยู่ในเราผู้เป็นเจ้าแห่งความรอด เราเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเจ้าเป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
พระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนไป คือบอกรัก รักเพียงพระองค์ อยากบอกรัก รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนไป